ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ LadyG อีกแล้วนะคะ วันนี้จีนจะมาทำรูมทัวร์นะคะ ขออนุญาตถ้ามันมีเสียงเหมือนเครื่องซักผ้าคือจีนกำลังซักผ้าอยู่นะคะ เราก็จะทำรูมทัวร์ที่เคยสัญญากันไว้ แต่ยังไม่เคยทำเลยตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เอาง่ายๆเลยนะคะ ตอนนี้หอจีนนะคะ ชื่อหออาริวาเรสซิเดนซ์นะคะ อยู่ตรงแมนซูรานั่นเองค่ะ อันนี้คือเกานะ <laughs> ก็ห้องของจีนนะคะก็จะมี roommate สามคนนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่สองคนแล้วนะ แล้วก็แบ่งตู้เย็นกันใช้ ซึ่งเป็นอะไรที่ปวดหัวมากเลยนะคะ เพราะว่าคนไทยอยู่ด้วยกันเนาะ โอเค เอาเป็นว่าเรามา room tour ห้องของเรากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นชั้นวางรองเท้านะคะ ก็จะมีรองเท้า อันนี้ก็คือของ maid นะคะ แล้วก็ห้องของเราก็จะมีตารางนะคะทำความสะอาดบ้านนะคะ แต่ละวันด้วยนะคะ อันนี้ก็คือห้องครัวของเราเองเนาะ ที่บอกว่าเสียงดังก็คือไอ้เจ้านี่เองแหละ มันกำลังทำงานอยู่ ก็จะมีเตาไฟฟ้าให้นะคะ แล้วก็มีเครื่องอบให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นของจีนทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของ maid ค่ะ อันนี้ก็คือใส่พวกเครื่องปรุงอาหารนะคะ ที่มาจากไทย ก็นี่นะคะ ทุกอย่างเลย ส่วนอันนี้ของ maid ขออนุญาตชเวฟนิดนึงนะคะ เหมือนกัน คนไทยเหมือนกัน ส่วนอันนี้คือของจีนหมดเลย คือจีนยึด คือจีนเยอะมาก เพราะว่านี่เป็นโปรตีนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้จีก็ไม่ได้กินน้องเลย รู้สึกผิดมาก เดี๋ยวฉันกลับมากิน หอก็จะมีไมโครเวฟให้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือหม้อทอดของเรานะคะ หม้อหุงข้าวของจีน แล้วก็หม้อหุงข้าวของ maid คนเก่าที่เขาทิ้งเอาไว้นะคะ ให้พวกเราใช้ อันนี้ก็คือตู้ของ maid นะคะ เราจะไม่เปิดเนาะ ส่วนอันนี้คือตู้ของจีนเองนะคะ ซึ่งแบบมัน มันที่สุด มันที่สุดในสามล้านโลก ส่วนอันนี้ก็คือตู้เย็นเจ้าปัญหาที่จีนบอกนะคะ ความเป็นแอร์เนาะ เวลาเราไปไหนเราก็จะซื้อ magnet มาแปะเอาไว้นะคะ ก็แปะเอาไว้เลย ส่วนอันนี้ก็คือร้านอาหารหน้าบ้านนะคะ ก็คือถ้าใครอยากกินก็คือโทรสั่งได้เลย แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็มาส่งที่บ้านเราแล้วนะคะ ฉันอายตู้เย็นตัวเองมาก เอาเป็นว่ามันประมาณนี้ คือมันเยอะมากจริงๆนะคะ แล้วก็ช่องฟรีซด้วยนะคะ ปุ๊บไปแล้ว ต่อไปเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็น sofa bed อันนี้ก็คือเป็นผ้าห่มของพวกเรานะคะ เวลาเรามานอนดูหนังกัน เรากับ maid แล้วก็เพื่อน maid ชอบมาดูหนังละครไทยกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อห้องนอนแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำของ maid นะคะ ที่ต้องแชร์ร่วมกันขออนุญาตนะคะ คุณพี่เปิดให้ดูนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้ก็คือห้องของ maid นะคะ ห้อง C ส่วนอันนี้ห้อง B นะคะ ซึ่งห้อง C กับห้อง B อ่ะต้องแชร์ห้องน้ำด้วยกัน ซึ่งห้อง B ตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่มีใครมา แต่เห็นอีเมลมาส่งว่าจะมีคนมาจอยเร็วๆนี้ก็สาธุขอให้เป็นคนดีนะคะส่วนคนสวยแบบเราก็คือได้ห้อง Master Bed ห้อง A นะคะ แล้วก็เขียนเลย do not disturb นะคะ thank you อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของจีนเองนะคะ เวลาเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละมุมนะคะ ก่อนอื่นเลยข้างบนตรงนี้นะคะ มันเคยเป็นรูปภาพซึ่งรูปภาพนะคะ อยู่นี่ค่ะ แล้วก็จีนเอาไว้วางคู่กับกระเป๋าเดินทางของจีนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระจกกะเอบานใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ตรงมุมนั้นนะคะ มุมนี้นะคะจะเป็นมุมที่จีนรักที่สุดเลย เพราะว่ามันมีรูปของคุณพ่อคุณแม่จีนนะคะ แล้วก็รูปที่จีนไปเที่ยวต่างๆ แล้วก็เป็นมุมของเล่นนะเอยใดๆเอยของจีนด้วยนะคะอันนี้ยาจีนเองแล้วก็ อันนี้นะคะคือจีนไม่ชอบกลิ่นของดอนรี่ที่นี่นะคะ จีนก็เลยซื้อดาวนี่มาฉีดนะคะ ซึ่งมันช่วยได้เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นเหมือนมุมของสะสมของจีนนะคะ ที่ไปซื้อมาจากที่เกาหลีนะคะ คลิปเกาหลีกำลังมานะคะ ทุกคนรอหน่อยนะ แล้วก็ของพี่อูนต่างๆนะคะ ของลงของเล่นนะคะ แล้วก็ตารางตั้งแต่เดือนห้าอะไรยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ แล้วก็เจ้าหมีน้อยของอะไรเอ่ย กาตาเอลเอสนั่นเองนะคะ ปิดเอาไว้ดีกว่า เตียงนอนขนาด หก ฟุตนะคะ ที่บริษัท provide ให้แต่ของพวกนี้ก็ต้องซื้อเอาเองนะคะ พวกแบบปลอกมงปลอกหมอนเขาก็จะมีให้เป็นเซตแรกนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็คือซื้อเอง โซนต่อมานะคะก็คือโซนเอ่อ ยาปรุงยาต่างๆนะคะ มีเย็นยาดมเลยอะเธอ ก็เป็นยาบำรุงต่างๆ ตอนนี้จริงกำลังงดไอ้พวกนี้อยู่นะคะ เพราะว่าของสวิสซี่ต้องงดประมาณ สาม เดือนครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นจริงก็งดอยู่เพื่อพักตับของตัวเองนะคะ แล้วก็อันนี้ของญี่ปุ่นค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะมาส เอยมาร์คใจนะคะ แล้วก็มีชายคิดนะคะบนบอร์ดเธอ ฉันเอามาตอนที่ฉันเป็นผู้โดยสารนะคะ ฉันเพื่อเอามาให้น้องนะคะ นี่คือจีนไปซื้อมานะคะ เพราะว่าของเก็บไม่พอ เอ่อชั้นลิ้นชักพวกเนี้ยค่ะจีนเต็มแล้วจีนก็เลยมาเก็บซื้อไว้เก็บตรงนี้นะคะ เพื่อประหยัดที่ค่ะ ก็มีโต๊ะกินข้าวโต๊ะทำงานนะคะ ไว้ทานตรงนี้ไว้กินตรงนี้ และนี่ก็คือ ภัยพิบัติอย่างหนึ่งในห้องจีนนะคะ เพราะว่ามันคือโต๊ะเครื่องสำอางนั่นเอง ฉันเป็น beauty blogger ท่านหนึ่งได้เลยนะ เพราะว่าของพวกเนี้ยคือจีนใช้ทุกอย่างจริงๆนะคะ มีอันนี้ด้วยอ่ะ คือมันคือขนมนะคะ แล้วนี้กล่องเปล่านะคะ แต่ว่าจีไม่มีที่เก็บจีก็แบบอ๋อฉันวางไว้ในห้องนี้ก่อน ต่อไปจะเป็นโซนห้องน้ำแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกสเปรย์การทำผมฉีดผิวต่างๆนะคะ เอ่อแต่คือจีนผมสั้นนะคะ จีนก็ไม่ต้องใช้สเปรย์ จีนก็แค่ลูบๆนะคะ แล้วก็ติดกิ๊บไปเลยง่ายนิดเดียว มันก็เลยแบบ easy สำหรับเรา อ่างอาบน้ำนะคะ ก็มีให้วิขัดผงขัดผิวต่างๆนานาเธอคือต้องใครจะมาใหม่แล้วดูคลิปนี้ซื้อด้วยนะคะ ที่กรอง เพราะเธอดูขนาดฉันกรองแล้วถ้าไม่กรองมันจะดำขนาดไหน ซื้อด้วย รักนะจุ๊บๆ เวลาเหนื่อยจาก flight นะคะ จีนก็จะมานอนแช่อ่างตรงนี้แหละ แน่นอนว่าห้องเราแม่งโคตรเล็กเลยนะคะ ก็ต้องซื้อชั้นมาวาง แล้วก็ชนีไทยของเยอะอันดับหนึ่งของโลกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมี <laughs> ของเยอะอีกแล้วนะคะ อันนี้ซื้อมาจากอีเกียช่วยได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เสื้อกันหนาวต่างๆนานา อันนี้จะเป็นโซนชุดนอนนะคะ ชุดนอน เอ่อ คาร์ดิแกนนะคะ แล้วก็คาร์ดิแกนนะคะ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นอันนี้จะเป็นชุดชั้นในนะคะ อันนี้ถุงถุงน่องทำงานนะคะ อุ้ยอุ้ยแต่ถุงน่องทำงาน แล้วก็ที่เก็บขนมของเรานะคะ แล้วก็ชุดออกกำลังกายเอ่ยใดๆเอ่ย อันนี้จะเป็นชุดทำงานนะคะ โผล่มาแค่แขนเสื้อให้ทุกคนดู อี เจ้าออริกนะคะ อ่ะ อย่างหนึ่งเลยที่ไม่ชอบห้องนี้นะคะ หนึ่งก็คือแสง จินต้องเอาภูมิปัญญานักเรียนไทยนะคะ มาใช้ก็คือเนี่ย เห็นปะ เนี่ยจินต้องขึง อันเนี้ยเอาไว้ไอ ถังขยะทุกคนที่เออเพื่อที่จะปิดแสงนะคะแป๊บหนึ่งเนี่ยค่ะจินก็ต้องเอามาปิดเอาไว้อย่างนี้นะคะ ภูมิปัญญาเอ่อ บ้านผีสิงไทยเนี่ยค่ะ ตอนกลางเออไม่ใช่ตอนคืนตอนเช้าแสงมันจะได้ไม่เข้ามาในห้องนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของห้องแล้วก็หอของจีนนะคะ คือข้างล่างเนี่ยจีนจะไม่เอ่อรบกวนพี่ยามหรืออะไรนะคะ แต่ว่าหอจีนเนี่ยก็คือมี laundry ในตัวนะคะ ก็แค่แบกตัวเองตัวเองเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ลงไปให้เขาซัก ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนที่จีนมาช่วงแรกคือจีนต้องเดินตากแดดนะคะ เพื่อออกไปส่งที่ลูลูก็คือเหมือนกับ Tesco Lotus อะไรอย่างเงี้ย เออ ของที่นี่นะคะ แล้วก็มีร้านซักรีดอยู่ข้างล่าง เราก็ต้องไปส่งร้านซักรีดตรงนั้น แต่ข้อดีคือมันฟรี เราไม่ต้องเสียเงินนะคะ บริษัทเป็นคน provide ให้ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าเห็นในคลิปของแอร์ท่านอื่นๆ ก็จะเห็นมีคอมพิวเตอร์นะคะ วางอยู่ก็คือให้เราเช็คตารางบินนะคะ ให้เราเอ่อเอาไว้เข้าเว็บไซต์ของบริษัทนะคะ แล้วก็จะมีพี่ยามนะคะ คอยนั่งอยู่ข้างหน้านะคะ คือพี่ๆเขาเนี่ยก็คอยตรวจตราความปลอดภัย มีแขกเข้า มีแขกออกเขาก็จะอยู่ตรงหน้าประตูนะคะ ส่วนมากเนี่ยจินดูพี่มินะคะ แล้วก็เห็นพี่มิให้ขนมพี่ยามบางครั้งจินก็ซื้อมาจินก็เอาไปให้พี่เขานะคะ แล้วก็เขาก็ใจดีมากเขาก็จะแบบอ๋ Thank you so much อะไรอย่างงี้นะคะ เอาเป็นว่าจีนก็โผล่มาให้หายคิดถึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังตัดคลิปเกาหลีอยู่ แต่ว่าพอดีว่ามีปัญหาก็คือเหมือนกับว่ามี เอ่อ เหมือนกับว่าอะไรดีนะ อืม อ๋อ คลิปอะมันแบบบางครั้งมันก็ช้า มันก็กระตุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จน จีนต้องใช้เวลาค่อนข้างนานในการทำ เพราะว่ามันน่าจะหลายเฟรมหน่อยอะค่ะ มันก็เลยเยอะ อีเพิ่งเห็นยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันถึงตอนนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้จีนด้วยนะคะ แล้วก็ คลิปลอนดอนอาจจะมาก่อนคลิปเกาหลีก็ได้นะคะ เพราะว่าหลังจากนี้จีนมีไปลอนดอนนะคะ ขอให้ทุกคนติดตามกันด้วย บ๊ายบายแหม เอาจริงฉันหนาวมากนะ ใครมาปรับแอร์ห้องฉันเนี่ย อันนี้ก็คือแบบว่ามันเป็นไฟอะ เห็นปะพอปิดไฟแล้วคือทุกอย่างมืด แต่ไฟอีนี่จะโผล่มา ฉันเกลียดมาก